มามา
ตอนนี้ record ยัง โอเค
ต้องหวัดดีก่อนไหมอะแบบว่าแนะนำชื่อกลุ่มก่อนป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ตอนนี้ก่อนก็ได้ ได้ record ไว้สักอีกสักเครื่อง เอาเลย
ไม่ต้องแนะนำชื่อกลุ่มใช่ปะ
แนะนำชื่อกลุ่มอะไรก็ว่าไปก็แล้วก็มานำเสนอแผนเลย
โอเคโอเค เอาแล้วนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ กลุ่มชูรักมหาประลัยนะคะ จะมานำเสนอแผนการสอนนะคะ วิชา Electromagnetic Field นะคะ เรื่องกฏของเกาส์ค่ะ ในจะเป็นรอบนี้จะเป็นในสัปดาห์ที่2นะคะ จะเป็นเวลา 8:30 ถึงเที่ยงครึ่งค่ะ การสอนครั้งนี้นะคะ จะพูดถึงเนื้อหน่วยที่5นะคะ เรื่องกฏของเกาส์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาพูดถึงที่มาและความสำคัญของกฏของเกาส์นะคะ2นะคะ จะเป็นการพิสูจน์สูตรในการหาค่าประจุไฟฟ้านะคะ โดยใช้กฎของเกาส์ค่ะ3นะคะ จะเป็นการนำไปใช้และประโยชน์ของสูตรนะคะ4นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบการใช้งานของกฎของเกาส์กับกฎอื่นๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ทั่วไปนะคะ1นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจนะคะ และสามารถอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์ค่ะ2นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถอธิบายที่มาของสูตรในการหาค่าประจุไฟฟ้านะคะ โดยใช้กฎของเกาส์ค่ะ3นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถนำสูตรไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ4ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้นะคะ และเข้าใจการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับกฎอื่นๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์เฉพาะกันค่ะนะคะ1ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจนะคะ และสามารถอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์ได้ค่ะ2นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้นะคะ และเข้าใจที่มาของสูตร การหาค่าประจุไฟฟ้า การพิสูจน์สูตร โดยใช้กฎของเกาส์ค่ะ3ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถแปลความหมายของสัญลักษณ์ ตัวแปรในสมการได้ค่ะ4ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถอธิบายความสัมพันธ์นะคะ ของตัวแปรแต่ละตัวในสมการคณิตศาสตร์นะคะ ในรูปของศัพท์ทางคณิต เทคนิคค่ะ5ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เรียนรู้และเข้าใจในประโยชน์นะคะของสูตร และวิธีการนำสูตรไปใช้นะคะ6ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้และเข้าใจการเปรียบเทียบการใช้งานของกฎของเกาส์นะคะ กับกฎอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการสอนนะคะ จะเป็น อันดับแรกนะคะ จะเป็นการสอนแบบการบรรยายนะคะ โดยจะใช้แบบว่ากระดานอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ใช้ PowerPoint นะคะ แล้วก็ใช้ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ผ่าน Zoom ค่ะ แล้วก็จะเป็นการสอนโดยใช้เอกสารประกอบการสอนนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับเรามาดูการเตรียมตัวนะครับ โดยในการเตรียมตัวของครูผู้สอนนะครับ ครูผู้สอนจะต้อง เตรียมการบรรยายเนื้อหาในรายวิชา Electromagnetic Field นะครับ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะครับ จะประกอบไปด้วยเอกสาร Course Description นะครับ หนังสืออ้างอิง และเอกสารประกอบการสอนในเรื่องของกฎของเกาส์นะครับ ในส่วนของนักเรียนนะครับ <coughs> สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ ผู้เรียนต้องทำการจดบันทึกนะครับ เนื้อหาที่ผู้สอนทำการสอนนะครับ ในเรื่องของการพิสูจน์สูตรจากกฎของเกาส์นะครับ ตามที่อาจารย์ผู้สอนกำหนด ในส่วนห้องเรียนนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาดู กิจกรรมของครูผู้สอนและกิจกรรมของนักเรียนในแต่ละขั้นตอนการดำเนินการการสอนนะครับ ในส่วนของขั้นที่ 1 ขั้นนำนะครับหรือ introduction นะครับ จะเริ่มด้วยการที่ผู้สอนบรรยายเนื้อหาการหาค่าประจุไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอนจะทำการอธิบายที่มาและความสัมพันธ์ของกฎของเกาส์นะครับ ผู้สอนนะครับจะอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์นะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอนจะทำการ สอนอธิบายทฤษฎีและแนวคิดของเกาส์นะครับ ว่ามีแนวคิดในการ ออกแบบสูตรหรือในการหาค่าประจุไฟฟ้าอย่างไรนะครับ ในส่วนของกิจกรรมผู้เรียนในขั้นนำนั้นนะครับ ผู้เรียนทำการฟังการบรรยายนะครับ เนื้อหาการหาค่าประจุไฟฟ้าจากผู้สอน ผู้เรียนฟังการบรรยายเนื้อหาที่มาและความสำคัญนะครับของกฎของเกาส์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผู้เรียนจะฟังการบรรยายเนื้อหาและทฤษฎีในส่วนของแนวคิดของเกาส์ ต่อมาในส่วนของขั้นพัฒนาหรือว่าขั้น development นะครับ จะเริ่มจากการที่ผู้สอนนะครับ แสดงสูตรในการหาค่าประจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทำการอธิบายตัวแปรต่างๆ ในสูตรนะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอนจะทำการพิสูจน์สูตรนะครับ ในการหาค่าประจุไฟฟ้า โดยใช้กฎของเกาส์นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการสอนในการพิสูจน์สูตรแบบ forward chaining นะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอน ต่อมานะครับ หลังจากที่ผู้สอนทำการพิสูจน์สูตรนะครับ ผู้สอนจะแสดงวิธีการนำกฎของเกาส์นะครับ ไปใช้ ในการ ไปทำโจทย์แบบฝึกหัดนะครับ ในการคำนวณในการหาค่าประจุไฟฟ้าในแบบต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นพัฒนาในส่วนของผู้เรียนนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการที่ผู้เรียนฟังการบรรยายการพิสูจน์สูตรกฎ การพิสูจน์สูตร การหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฎของเกาส์นะครับ ต่อมานะครับ ผู้เรียนฝึกทำแบบฝึกหัด ในการคำนวณค่าประจุไฟฟ้าในแบบต่างๆ โดยใช้กฎของเกาส์นะครับ ต่อมานะครับขั้นที่ 3 หรือว่าขั้นย้ำนะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจากการที่ผู้สอนทำการบรรยายการนำกฎของเกาส์ไปใช้งานนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของสูตร ในการหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฎของเกาส์นะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอนจะทำการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับ กฎในการหาค่าประจุไฟฟ้าใน กฎอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอนนะครับจะให้ผู้เรียนทำการสรุปรูปแบบของปัญหา ที่มีความเหมาะสมกับการนำกฎของเกาส์ไปใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับ ในส่วนของขั้นย้ำของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนจะฟังการบรรยายนะครับ การนำกฎของเกาส์ไปใช้งานนะครับ และประโยชน์ของสูตรการหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฎของเกาส์นะครับ ต่อมานะครับ ผู้เรียนจะฟังการบรรยายการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับกฎอื่น ๆ ในการหาค่าประจุไฟฟ้านะครับ สุดท้ายนะครับ ผู้เรียนต้องทำการสรุปรูปแบบของปัญหานะครับ ที่มีความเหมาะสมกับการนำกฎของเกาส์ไปใช้แก้ปัญหา และในส่วนสุดท้ายนะครับ ขั้นสรุปหรือว่า conclusion นะครับ ผู้สอนนะครับจะสรุปเนื้อหาที่เรียนนะครับ และกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้สอนจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสอบถามข้อสงสัย ในส่วนของเนื้อหาที่ทำการสอนในวันนี้นะครับ ในส่วนของขั้นสรุปของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนฟังการบรรยายการนำผู้เรียนนะครับ ฟังการบรรยายการนำกฎของเกาส์ไปใช้งานนะครับ และประโยชน์ของสูตรดังกล่าว ต่อมานะครับ ผู้เรียนฟังการบรรยายการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับกฎอื่นๆ และสุดท้ายนะครับ ผู้เรียนสอบถามข้อสงสัยในเนื้อหาที่ทำการสอนในวันนี้นะครับ
ต่อมาในส่วนของ Lection Note นะคะ แล้วก็ จะมีวัตถุประสงค์เฉพาะของแต่ละวัตถุประสงค์ทั่วไปดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ทั่วไปหัวข้อที่1นะคะ ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนค่ะ สามารถเข้าใจและอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์ได้ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะก็คือ 1.1 เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์ได้ค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์ทั่วไปที่2นะคะ ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เข้าใจและสามารถอธิบายที่มาของสูตรในการหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฎของเกาส์ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะก็คือ 2.2 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจที่มาของสูตรในการหาค่าประจุไฟฟ้าจากการพิสูจน์สูตรโดยการใช้กฎของเกาส์ค่ะ และ 2.3 นะคะ ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถแปลความหมายของสัญลักษณ์และตัวแปรในสมการได้ค่ะ ต่อมา 2.4 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของตัวแปรแต่ละตัวในสมการคณิตในรูปของศัพท์ทางเทคนิคได้ค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์เฉพาะทั่วไปหัวข้อที่ 3 ก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถนำสูตรไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะก็คือ 3.1 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจในประโยชน์ของสูตรและวิธีการนำสูตรไปใช้งานค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์เฉพาะทั่วไปสุดท้ายก็คือ 4 เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจในการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับกฎอื่น ๆ ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะก็คือ 4.1 เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจในการเปรียบเทียบการใช้งานกฎของเกาส์กับกฎอื่น ๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ IDC นะคะ ในส่วนของ Introduction นะคะ ก็คือผู้สอนเนี่ยใช้เทคนิคการเร้าความสนใจ ให้นักเรียนเกิดความสงสัยจากการอธิบายสูตรต่างๆ ที่มาและความสำคัญของกฏของเกาส์ค่ะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในบทเรียน และให้ผู้เรียนฟังการบรรยายเนื้อหาจากผู้สอนที่ทำการบรรยายในห้องเรียนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้สอนจะสรุปสิ่งที่บรรยายและนำเข้าสู่บทเรียนจากการพิสูจน์สูตรค่ะ ต่อมานะคะในหัวข้อ development นะคะก็คือผู้สอนเนี่ยใช้เทคนิคการบรรยายเนื้อหาตามวัตถุประสงค์เฉพาะค่ะ และใช้เทคนิคการทำโจทย์เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้แก่ผู้เรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยระหว่างการทำโจทย์เนี่ยผู้สอนจะมีการถามตอบกับผู้เรียนนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับบทเรียนมากที่สุดค่ะ ในส่วนของ consolidation นะคะก็คือผู้สอนเนี่ยทำการบรรยายการนำไปใช้งาน และประโยชน์ของสูตรการหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฏของเกาส์ค่ะ เปรียบเทียบการใช้งานกับกฎอื่น ๆนะคะ และผู้สอนเนี่ยให้ผู้เรียนทำการสรุปรูปแบบของปัญหาที่เหมาะสำหรับการนำกฎของเกาส์ไปใช้แก้ปัญหาค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะคือ conclusion ค่ะ ผู้สอนเนี่ยทำการสรุปและตอบข้อสงสัยของผู้เรียนเกี่ยวกับกิจกรรมและเนื้อหาในบทเรียนทั้งหมดค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็คือกลุ่มชูรักมหาบาลัยนะคะ ขอจบการนำเสนอแผนการสอนการพิสูจน์สูตรเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ